อยากจะให้ใช้มือนวด หรืออยากให้ใช้อย่างอื่นนวดจ้ะ
แล้วแต่
โอ้สวยแล้วพี่อู๊ด ตะคริวกินตะคริวกิน
option เสริมเนี่ย คิดเท่าไหร่จ๊ะ
บน1,100ล่าง2,000ถ้าทั้งบนทั้งล่างก็คิด3,000
งั้นขอล่างก่อนเลย
ได้
เอา งั้นขอล่างก่อนล่างนี่คือนวดเท้าเหรอครับไม่ใช่ถอดล่างเหรอพี่น้องครับ
มึงก็รู้ว่าไอ้คู่นี้มันลีลาเยอะก่อนมันจะออดออดกันมันต้องลีลาก่อนมึงจำได้ไหมมันยังเคยเล่นเป็นเสือผันกับอีชบาอยู่เลย
โอ้จำได้ที่แม่บ้านเข้าใจผิดแล้วตามยามมากระทืบมันใช่ไหมพี่น้องครับ
ก็นั่นนะเด้ครั้งเนี้ยสงสัยมันรับบทหมอนวดกับแขก
มันก็พูดไปเรื่อย รับบทแขกไหนกูไม่เห็นมันโพกผ้าเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวไอ้วอกแล้วเข้าไปเอาโทรศัพท์กูตอนไหนพี่น้องครับ
มึงจะบ้าเหรอเข้าไปตอนนี้มันก็รู้สิว่าเราแอบถ่ายอะ เอากล้องกูถ่ายนี่แหละ
โอเคโอเค
แล้วถ้าเป็น option ถอดล่ะราคาเท่าไหร่
ถอดบน200ถอดล่าง500
เฮ้ย ทำไมถอดบนถอดล่างมันถูกจังวะพี่น้องครับ
มึงก็รู้มันสองคนติงตองมึงจะไปเอาอะไรกับมันวะ
งั้นขอถอดล่าง
ได้
ถอดล่าง ถอดล่างนี่ถอดไอ้ยมนะครับพี่น้องครับไอ้บ้าไอ้กูนึกว่าถอดเจ๊มิ้น
ก็บอกแล้วมันติงตองมึงอย่าถามมากเดี๋ยวมันก็รู้ตัวหรอก
ถอดเสร็จแล้วอะ นวดหน้าขาหน่อยสิ ดีมากเลย นวดหน้าขาไม่ใช่นวดหน้ากับขา
อ้าว
หมายถึง หน้าขาตรงนั้นนะ ตรงนี้ดิ ดีมาก ขึ้นมาหน่อยได้ไหม ขึ้นมาอีกหน่อย เลย กลับลงไป กลับลงไปจ้ะ
ไม่เอาแล้วเรื่องเยอะจังเลยอยากเป็นคนถูกนวดบ้าง
ได้นะ นอนสิ ว่าแต่ อยากจะให้ใช้มือนวด หรืออยากให้ใช้อย่างอื่นนวดจ้ะ
แล้วแต่
สวยแล้วพี่อู๊ด ตะคริวกินตะคริวกิน
กินข้างไหนพี่น้องครับ
กินสองข้างเลยกินสองข้างเลยทั้งมือทั้งแขนเลย
มึงจะกูทำไงพี่น้องครับ
โอ๊ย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 นิ้วชาชาชา
อะไรวะนิ้วชัดชา
นิ้วล็อก
ทุยมึงยังจะเล่นอีก
นิ้วล็อกนิ้วล็อกนิ้วล็อก
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด